ที่ห้องเชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต ดร.ยุพิน บัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการค่ายฮีโร่เทควันโด ยุติการรังแกครั้งที่ 5 ภาคเหนือ เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการรังแกในโรงเรียนที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมี ดร.แกรี่ สุวรรณรัตน์ รองประธานกรรมการมูลนิธิรักษ์ไทย นายดารัตน์ นุชพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาด บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน นายยองซอก หรือโค้ชเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย และนักเรียนจากโรงเรียนทั่วภาคเหนือกว่า 200 คนเข้าร่วมงาน ดร.แกรี่ สุวรรณรัตน์ รองประธานกรรมการมูลนิธิรักษ์ไทยกล่าวว่า ในปี 2561 สถิติพบว่านักเรียนกว่า 600,000 คนถูกรังแกและล้อเลียนสูงเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยการรังแกนี้รวมไปถึงการรังแกทางสื่อออนไลน์ ทั้งจากข้อความ ภาพ หรือคลิปวิดีโอ มูลนิธิรักษ์ไทยได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้ร่วมมือกับบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน จัดโครงการยุติการรังแกในโรงเรียนตั้งแต่พ.ศ. 2559 มาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ หวังว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถเรียนรู้ทักษะและแรงบันดาลใจ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดความสามัคคี นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และลดปัญหาการรังแกได้ โครงการค่ายฮีโร่เทควันโด ยุติการรังแกครั้งที่ 5 ภาคเหนือ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 ที่ห้องเชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต นอกจากนักเรียนที่เข้าร่วมจะได้เข้าอบรมเรื่องการยุติการรังแกในโรงเรียน ยังมีการแนะนำเทคนิคการเล่นกีฬาเทควันโด ซึ่งเป็นกีฬาป้องกันตัวประจำชาติเกาหลีที่ถูกบรรจุใช้แข่งขันกีฬาในระดับภูมิภาค ไปจนถึงระดับโลก โดยนายยองซอก หรือโค้ชเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยอีกด้วย